ไปดูสถานการณ์กันที่สหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยนะคะในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาวันที่เจ็ดตุลาคมก็ถือว่าเป็นข่าวดีเป็นข่าวใหญ่เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ของโลกเลยก็ว่าได้นะคะเนื่องจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีการกำหนดนะคะว่าจะต้องมีการขยายเพดานในการชำระหนี้เพดานหนี้ของสหรัฐนั้นสำคัญอย่างไรและขณะเดียวกันเราจะได้ยินมาตลอดแล้วก็โดยเฉพาะในประเทศไทยด้วยค่ะพี่โอคะ
ครับ
ในช่วงปลายปลายกันยาที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่งจะได้มีการพูดคุยกันถึงการขยายเพดานหนี้สาธารณะของประเทศไทยด้วย
อืม
นั่นหมายความว่าสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยทำให้หลายๆประเทศเนี่ยเขาเรียกว่าต้องขยายวงเงินเพิ่มมากขึ้นในเองการระบาดของโควิดทำให้เศรษฐกิจของหลายๆประเทศเนี่ยชะงักนะคะแล้วก็มูลค่าทางเศรษฐกิจลดลงเป็นกันทั่วโลกค่ะนั่นหมายความว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยหมายถึงรัฐบาลของทุกทุกประเทศเลยนะคะเมื่อมีการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ต้องหยิบยืมเงินมาใช้นั่นหมายความว่าหนี้ก็จะเพิ่มขึ้นแต่ว่าในหลายๆประเทศเนี่ยมีการกำหนดเพดานหนี้เอาไว้ก็
อืม
แน่นอนว่าประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นพี่โอ
ครับ
ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็มีการกำหนดไว้เช่นเดียวกันทีนี้ปรากฏว่าเส้นตายของเขาที่จะต้องชำระหนี้โดยเฉพาะหนี้เงินกู้ที่รัฐบาลเนี่ยไปปล่อยพันธบัตรไปปล่อยอะไรไว้ก็ตามเนี่ยนะคะเขามีการกำหนดว่าจะต้องใช้หนี้คืนวันที่สิบแปดตุลาคมที่จะถึงนี้ แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมามันใกล้เต็มเพดานหนี้เต็มทีสุดท้ายก็ต้องมีการพูดคุยกันว่าจะขยายเพดานหนี้ไปอย่างไรแต่แน่นอนว่าเรื่องนี้ถูกหยิบยกไปเป็นเครื่องมือทางการเมืองต่อสู้กันระหว่างสองพรรคใหญ่ในสหรัฐอเมริกาสุดท้ายค่ะปรากฏว่าในวุฒิสภาที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าอะไรคะพี่โอเพราะว่าเดโมแครตก็ครึ่งหนึ่ง
อืม
รีพับลิกันก็อีกครึ่งหนึ่ง
ครับ
หลายคนบอกว่าเวทีนี้เนี่ยน่าติดตามอย่างยิ่งเพราะว่าในเมื่อคะแนนเสียงเท่ากันเนี่ยการ ลงชื่อหรือว่ายกมือว่าจะขยายเพดานหนี้อย่างไรจึงเป็นที่น่าจับตามองแต่สุดท้ายค่ะในวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาค่ะพี่โอ
อืม
วุฒิสภาสหรัฐเนี่ยนะคะมีมติห้าสิบต่อสี่สิบแปดเสียง ใกล้เคียงมากเลยนะคะ
อืม
ผ่านร่างกฎหมายเพิ่มเพดานหนี้เป็นการชั่วคราวไปจนถึงธันวาคมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงต้องเป็นธันวาคมด้วยมาดูรายละเอียดค่ะหนี้เดิมหนี้เดิมเพดานหนี้เดิมนะคะอยู่ที่
ครับ อืม
ยี่สิบแปดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะพี่โอโอ้โหนี่คิดเป็นเงินไทย
ครับ
เก้าร้อยหกสิบกว่าล้านล้านบาท
<laughs> เยอะมาก
มหา มหาศาลมโหฬารจริงๆ
อ่า ขยายเป็นเท่าไหร่
ขยายเพิ่มมาอีกประมาณสักเกือบ ห้าแสน นะคะก็จะเป็น
อืม
ยี่สิบแปดจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านล้านบาทนี่ตามนี้
เพิ่มขึ้นเท่าไหร่
เพิ่มขึ้น สี่แสนแปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ผมอธิบายให้คุณผู้ชมฟังคร่าวๆแบบนี้นะครับ ในช่วงเดือนธันวาในช่วงเดือนตุลาคม โลกทั้งโลกโฟกัสกันอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เพราะสหรัฐอเมริกามีปัญหาอยู่สองเรื่อง และเป็นปัญหาที่กระทบต่อทั้งโลกครับ เรื่องแรกหนี้ของสหรัฐอเมริกามันชนเพดาน มันต้องขยายเพดานหนี้ออกไปไม่เช่นนั้นจำนวนหนี้ที่ต้องจ่ายเขาน่ะ มันทำไม่ได้ตามกฎหมายและต้องการเสียงแค่สองเสียงที่จะชี้ชะตา ว่าจะขยายเพดานออกไปหรือไม่ สองเสียงนี่แหละครับเป็นเดิมพันในการ บอกว่าอเมริกาเนี่ย จะ โมราโทเรียมชักดาบ
ค่ะ
เป็นซามูไรหรือไม่
ค่ะ
และสุดท้ายสองเสียง ก็มีมติขยายเพดานออกไปเป็นการชั่วคราวนะครับ
โอ้โห
ย้ำเป็นการชั่วคราวจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้และขยายวงเข้าไปจิ๊บจิ๊บคือชนเพดานเพะเลย เพดานนั้นก็คือที่คุณวิลาสินีบอกเมื่อสักครู่เพิ่มไปเท่าไหร่สี่แสนกว่าล้าน
สี่แสนเก้าหมื่น กว่าล้านบาทใช่สี่แสนแปด
นั่นคือชนเพดานนี่เรื่องหนึ่ง เรื่องต่อมาอเมริกามันก็เหมือนประเทศไทยเหมือนลุงตู่เพี้ยเลยโจไบเดนไม่ใช่เทวดาครับ โจไบเดนเป็นนักการเมืองเหมือนกับลุงตู่ เข้าไปแล้วไม่มีเงินใช้เพราะเงินงบประมาณชนเพดานหนี้เพะเลยครับ โจไบเดนทำกำลังทำอะไรเสนอต่อที่ประชุมรัฐสภาขอวงเงิน มาเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศชุดใหญ่เลยครับ สามจุดห้า ล้านล้าน
ใช่ ค่ะ
ล้านล้านดอลลาร์ ว่ากันว่าสภากำลังพิจารณาเรื่องนี้ว่าจะให้หรือไม่นำไปอะไรครับนำไปใช้เรื่องเดียวฟื้นฟูบูรณะปฏิสังขรณ์ประเทศปรับโครงสร้างครั้งใหญ่รองรับโควิด แล้วเดิมพันของโจไบเดน เหมือนกันเพี้ยกับที่โดนัลด์ทรัมป์เคยเจอชัตดาวน์
ใช่ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วย
งบประมาณ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วยแต่
อ่า ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ที่พี่โอพูดเนี่ย ถูกทุกอย่างเลย แต่ว่าสิ่งที่จะให้คุณผู้ชมสังเกต เพดานหนี้ก็ชน
อืม
งบประมาณก็ชน
ชน
โอ้โห มันกลับกลายเป็นว่าอันนี้เป็นภาระอันหนักอึ้งของโจไบเดน
นี่ เห็นไหม เงินบาทต่อเหรียญดอลลาร์สหรัฐตอนนี้ทะยานไปเท่าไหร่เกือบชนสามสิบสี่
ใช่
ดอลลาร์ กำลังจะพังพินาศใช่หรือไม่ธนาคารแห่งประเทศไทยของเรานะเธอรู้เปล่าทำยังไงในเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่กันยาโน่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆขายดอลลาร์ครับขาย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 
คือเสี่ยงก็ไม่เก็บไว้ไง
ทุกประเทศเหมือนกันขายขายขายแล้วเอาไปทำอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ซื้อทอง
เออไปดูอะไรที่มันมั่นคงมากกว่าค่ะ
นี่นี่ปรากฏการณ์นะแล้วถึงตอนนี้นะคุณวิลาสินีเกิดอะไรขึ้นมารู้ไหม
ค่ะ
คนไม่พูดกันเอาผมเนี่ยแหละพูด เงินจากเมืองนอกที่เป็น hedge fund เป็น fund manager ทะลักถล่มทลายเข้ามาในตลาดหุ้นไทยอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนครับ
อืม
และเขาพูดกันทั้งโลก ยกเว้นบ้านเราที่ไม่พูดกัน เขาบอกว่าหุ้นประเภท penny stock นี่ภาษาฝรั่งนะ
ค่ะ
แปลเป็นไทยว่ายังไงนะ
penny stock เหรอคะเพนนีเนี่ยเป็นหน่วยเงินของสหรัฐ
อ่า สหรัฐเพนนีก็คือสตังค์
ใช่ ใช่
บาท หุ้นเหล่านี้ขึ้นถล่มทลายยังไม่เคยปรากฏมาก่อนเพราะเงินมันไหลเข้ามา
อ
เพราะกืลัวดอลลาร์ที่นู่นจะพังเลยแปลงออกมาหาเงินจากในประเทศ
ม
Emerging Market และประเทศไทยแลนด์แดนศรีวิไล
เนี่ยพอตรงนั้นเสี่ยงเนี่ยทุกอย่างมันก็ไหล
อืม ใช
นี่เลย่เป็นที่มาที่ไปนะคะมาดูคุณเจเน็ตเยเลนนะคะทางรัฐมนตรีคลังของสหรัฐพูดไว้ก่อนหน้านี้คือทั้งสองเรื่องเลยพี่โอ
ว่ายังไงครับ เออ
คือถ้าสภาคองเกรสเนี่ยล้มเหลวในการเรื่องของการเพิ่มเพดานหนี้ ก็จะส่งผลให้สหรัฐเผชิญกับการ ผิดนัดชำระหนี้หรือว่าชักดาบเนี่ยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ที่นึกว่าจะเลี่ยมอย่างนี้เลย
แต่นะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นไงแต่เขาบอกว่ามันจะส่งส่งส่งผลกระทบแน่ๆต่อรุนอย่างอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจของประเทศ
เออ อืม
คือแน่นอนว่าไม่มีทางที่จะปล่อยให้ให้ชักดาบแต่ทีนี้เนี่ยยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่คุณเจเน็ตได้พูดถึงเหมือนกันนะคะถัดไปเลยค่ะ
ใช่ คือ คือเจเน็ตเจเน็ตเธอพยายามผลักดันมากเรื่องนี้นะเพราะเธอเนี่ยมีความรู้สึกว่าเงินสองของสหรัฐคือเงินทั้งโลกครับ
ใช่ใช่กระทบแน่นอนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือร่างกฎหมายเนี่ยนะคะพี่โอคะถึงแม้จะผ่านสภาสูงเรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของการพิจารณาของสสแล้ว
อืม ครับ เออ
ทีนี้ถ้าสสอนุมัติเนี่ยร่างกฎหมายนี้ก็คือจะส่งให้โจไบเดนลงนามบังคับใช้ก่อนเส้นตาย สิบแปด ตุลาคมที่จะถึงนี้
เห็นไหมเห็นไหมล่ะเธอ
นะคะ เออ
เห็นไหมล่ะเธอ
แล้วแล้วสุดท้ายนะคือพี่โอมันต้องไปขยายอีกคือสามธันวาคม
ก็ถูกไงถึงบอกว่าสิบแปดตุลาคมเนี้ยคือเส้นตายที่ขย่มอยู่
คือ
สภาต้องพิจารณาเรื่องขยายเพดานและเงินของ โจไบเดนในแผนปฏิรูป
ใช่
ไม่งั้นเดินไปไม่ได้ ถ้าสภาคองเกรสนั่นแค่สองเสียงนะเธอรู้ป่ะสองเสียงนั้นนะเขาโอ้โหนิดเดียวสี่สิบแปดต่อห้าสิบอ่ะ
มันเฉียดฉิวนิดเดียว คือคือนึกสภาพออกเลยว่าที่นั่นเนี่ยโอ้โหล็อบบี้กันเต็มเหนียว
อือหือเต็มเหนียวเลย
แน่นอนนะคะะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็จะต้องไปดูกันอีกทีก็คือในช่วงธันวาคม
ก็คือขยายเพดานเป็นการชั่วคราวจนกว่าใช่
และงบประมาณด้วย และงบประมาณด้วยอืม
ใช่พอทำงบมามันก็ชนเพดานใหม่
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
เศรษฐกิจอเมริกาตอนนี้เดิมพันครั้งใหญ่เลยแล้วไงต่อคุณวิลาสินี
อืม อ่ะดูถัดไปเลยนะคะสำหรับการผิดนัดชำระหนี้ก่อนหน้านี้มีการประเมินเช่นเดียวกันนะคะว่าถ้าหากผิดนัดชำระหนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรแน่นอนว่าสหรัฐล้มโลกสะเทือน
อืม เออ <laughs> นี่แค่ไม่ล้มนะ
นะคะ
มันสะเทือนไปทั้งโลกนะบอกว่า vulture fund เนี่ยบุมบามบุมบามเลย
นี่ก็สะเทือน นี่ก็ สะเทือนแล้ว ใช่ค่ะเศรษฐกิจจะชะลอตัวลงท่ามกลางอัตราดอกเบี้ยที่จะสูงขึ้น
อ่า
แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหนึ่งนั้นในหนึ่งในนั้นก็คือหายนะทางการเงินตลาดหุ้นตลาดทุนนี่โอ้โหรับรอง
อ่า โหระเนระนาด
แน่นอนนะคะสิ่งสำคัญคือประชาชนในสหรัฐหกล้านกว่าคนเนี่ยจะตกงาน
โอ้ผมว่าน้อยไปถ้าเศรษฐกิจมันพังอ่ะอ่า
อาจจะมากกว่านั้นนะคะจะมากกว่านั้นนี่คือเป็นการประเมินเบื้องต้น
อ่า ครับ
การฟื้นตัวจากโรคระบาดเนี่ยจะล้มเหลวไม่ใช่แค่เฉพาะสหรัฐอเมริกาแต่ว่าจะลามไปทั่วโลกด้วยแน่นอนว่าจะถูกปรับลดความน่าเชื่อถือนะคะซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดเขาว่าจะอยู่ที่
อืม
D dog เลย
อันเนี้ยไม่ค่อยมีใครเชื่อถือ เศรษฐกิจอเมริกาตอนนี้ต้องบอกว่าพังภาพเพดานหนี้เป็นแบบนี้ บริษัทจัดอันดับเครดิตของอเมริกาบอกว่า very good ยังไม่ปรับ
ยังดีอยู่
ยังไม่ปรับถ้าประเทศไทยป่านนี้มูดี้ปรับแล้ว
แน่นอน
ใช่ไหมเขาบอกว่ายักษ์ใหญ่เวลาทำอะไรเนี่ยมันล้มยากแต่ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่คุณวิลาสินีบอกคืออเมริกาล้มไม่ได้ พันธบัตรรัฐบาลอเมริกาอยู่ในมือของทุกประเทศทั่วโลก ตอนนี้ถูกถล่มเทขายออกไปจากสามประเทศสี่ประเทศในโลกรัสเซียเทขายทิ้งเลย
ค่ะ
นะครับกลายเป็น junk bond ไปแล้ว
อืม
ญี่ปุ่นทิ้งหมดเลย
ขายเหมือนกัน
นะครับพี่ไทยตามเขาไปด้วยติดๆสิงคโปร์ก็ไปด้วยครับแต่ทุกประเทศรู้เดียวกันพันธบัตรอเมริกาล้มเมื่อไหร่
แล้วเราก็ขาย
พันธบัตรของทุกประเทศ yield curve จะผันผวนอย่างรุนแรงที่สุด
อืมสิ่งที่เรากำลังจะนำสิ่งที่เรานำเสนอแล้วก็เล่าให้คุณผู้ชมฟังอยู่เนี่ยคือจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดโดยสหรัฐอเมริกา
อืม ถูก
ในเรื่องของตลาดทุน
ถูก
อ๋อ
เขาบอกว่าอ่านี่นี่สายข่าวผมนะ
ค่ะ
เทรดเดอร์ที่ค้างเงินอยู่ใน แบงก์ คุยกับผมเมื่อเช้า บอกว่าพี่โอสามสี่อาทิตย์นี้แทบจะสลบครับ ทำไมแทบจะสลบเพราะค่าเงินมันสวิงและ value ในเรื่องการซื้อขาย ค่าเงินเนี่ยเหวี่ยงอย่างรุนแรงที่สุดปริมาณคือพลาดไม่ได้อะ
ผันผวนมากผันผวนมาก
พลาดไม่ได้อะเพราะเวลาซื้อขายนะเขาไม่ได้ซื้อขายกันร้อยล้านดอลลาร์นะพี่น้อง
โอ้เขาขายโอ้โหเขาซื้อขายเป็นมูลค่ามหาศาลมากกว่านั้นแต่ว่าหลังจากที่มีการขยายเพดานหนี้แล้วสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนและก็เร็วที่สุดคือปฏิกิริยาของตลาดทุนพี่โอ
อืม
ดาวโจนส์บวก
เอ
เอส แอนด์พี
อ
บวก
เออ
NASDAQ บวกหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
เออขึ้น แบบลงระนาวเลย
ลงมานาน ถูกต้อง
โลกของเขาพังเนี่ยเพิ่งฟื้นเขียวมาเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยแหละ
ใช่ ค่ะอ่ะ มาดูค่ะ จริงๆแล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่ากลายเป็นว่าเรื่องเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยกลับกลายเป็นเครื่องมือทางด้านการเมือง
เหมือนบ้านเรานั่นแหละ
นะ เป๊ะเลยพี่โอ
เหมือนลุงตู่นั่นแหละ
อ่ะแน่นอนว่าสีแดงเนี่ยก็คือฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะรีพับลิกันเนี่ยเขาใช้เส้นตายเอ่อเขาบอกว่าการใช้เส้นตายการขยายเพดานหนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นเครื่องมือในการเพิ่มอำนาจทางการเมือง
อืม
คือเขาก็มองว่าฝั่งนี้เนี่ยเขาก็ใช้เรื่องนี้มาเป็นการต่อรอง
อ่า ใช่ ตอนสมัยโดนัลด์ทรัมป์ shutdown ตอนนั้นไม่มีเงิน
ใช่ใช่ใช่
นะเหมือนกัน ก็เดโมแครตเป็นคนบล็อก ในเกมตอนนี้
ใช่
รีพับลิกันได้ที
เอาบ้างเอาบ้าง
สอยแค้นเดิมในสี่ปีที่แล้วที่โดนัลด์ทรัมป์เจอว่าด้วยเรื่อง shutdown กันนั่นแหละ
ใช่ค่ะอ่ะมาดูถัดไปค่ะเพราะว่านี่คือเป็นเหตุผลของแต่ละฝั่งและแต่ละฝั่งในสถานการณ์ที่แตกต่างกันเขาก็จะมองในมุมมองที่แตกต่างกันรีพับลิกันเนี่ยต้องการให้เดโมแครตเนี่ยรวมการขยายเพดานหนี้ไว้ในร่างงบประมาณเลยเป็นมูลค่า
อืม ครับ อ่า
สามจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐคือเมื่อขยายงบประมาณไปแล้วก็ขยายเพดานหนี้ไปด้วย
อ่า อ่า ครับ
นะคะแต่เดโมแครตเนี่ยมองว่าจุดยืนของรีพับลิกันอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นอันตรายต่อผลประโยชน์ทางการเมืองในการเลือกตั้งอีก สองพันยี่สิบสอง เออเนี่ยคือคือมองคนละฝั่ง
คือเดโมแครตเนี่ยไอเดโมแครตเนี่ยต้องการเงินโดยโจไบเดนเนี่ยต้องการเงินไปฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานคือพูดง่ายคือฉันจะก่อหนี้เพิ่มขึ้น สามจุดห้า
ใช่ใช่
ล้านล้าน
ใช่
ปรากฏว่าเหวี่ยงออกไปสภาบอกว่าจะพิจารณาให้แค่ครึ่งหนึ่ง
จะไปไหวอะไรล่ะครึ่งหนึ่งขอขอเท่านั้นค่ะ
มันจะไปไหวอะไรแล้วก็ รีพับลิกันก็บอกว่าไม่ได้คุณต้องเอาไอ้ สามจุดห้า ไปรวมเป็นวงเงินขยายหนี้ด้วย
ถูก
นี่เขาสู้กันอยู่อย่างนี้ครับ
ใช่
แล้วจะฝ่าด่าน <laughs> ไม่มีใครรู้นะ
อะแต่ว่าการขยายเพดานหนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะถ้าหากย้อนกลับไปดิฉันพาคุณผู้ชมขึ้น
เออ
time machine ไปดู
เออ
ก็ปรากฏว่าคือในยุคของโอบามาเนี่ยก็เคยเผชิญกับปัญหาหนี้มาแล้วเนี่ยคือ
ตอนนั้นสูงเท่าไหร่
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ตอนนั้นเนี่ยสภาคองเกรสก็มีความขัดแย้งในลักษณะคล้ายๆกันมันก็
อ่า อ่า
สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วโลกตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีการปรับความน่าเชื่อถือแต่ขนาดปรับนะพี่โอนะยังดูสิ
ครับ
ดับเบิล เอ บวกเนี่ย
ไม่ไม่ต้องไปสนใจ เอส แอนด์ พี เขาเขาไม่ใช่พ่อทุกสถาบัน
ก็สัญชาติ ใช
เขาเป็นพ่อสถาบันประเทศไทยแต่เขาไม่ได้เป็นพ่อสถาบันอเมริกา
่
เพราะฉะนั้นการปรับเครดิตเรตติ้งไม่ได้สะท้อนความเสี่ยงที่แท้จริง
อืม
และยุคตอนนั้นตอนที่โอบามาขยายเพดานหนี้ คนที่อยู่ในฐานะร่วมรัฐบาลกับ โอบามารู้ปัญหานี้คือไบเดน
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่เหมือนกัน
เห็นไหมตอนนี้ไบเดนรู้ว่า <laughs> ตัวเองกำลังเผชิญเช่นเดียวกับกรณีของ
โอบามาอืม
โอบามา และเผชิญชะตากรรมเช่นเดียวกับที่โดนัลด์ทรัมป์ทำ นั่นคือต้องอาศัยเสียงสภามาเป็นตัวกำหนดชี้ชะตาอนาคตของเศรษฐกิจอเมริกาและประเทศ
ไปด้วยกันหมดเลยนะเศรษฐกิจกับการเมืองเนี่ยถ้าหากคุณผู้ชมสะท้อนภาพแบบนี้คุณผู้ชมดูแล้วคือแยกไม่ออกเลยแต่ว่ามาดูสรุปค่ะว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ไบเดนจะต้องดำเนินการและเป็นเส้นตายหลังจากนี้คือมีอยู่สามเรื่อง
ของโลก อืม ถูก เออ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 
เส้นตายแรกผ่านไปแล้วนะพี่โอการขยายเพดานหนี้
นี่ขยายชั่วคราวนะ
ใช่แต่ว่ามันต้องผ่านร่างกฎหมายโครงสร้างพื้นฐานที่จะไปรองรับเรื่องของงบประมาณคือสามสิบเอ็ดตุลาคม
นี่ นี่ไง
แล้วถัดมาเนี่ยคือเส้นตายที่สามคือเพิ่มงบประมาณของภาครัฐ ในวันที่สามธันวาคมซึ่งมันจะผูกโยงโยงใยไปด้วยกันทั้งหมดนี้จะต้องติดตามนี่คือความท้าทายของโจไบเดน
สิบแปด เชื่อได้เลยตลาดหุ้นจะผันผวนค่าเงินของโลกจะขยับขยาย สามสิบเอ็ดธันวาตุลาคมจะเป็นวันอีกวันหนึ่งในช่วงสัปดาห์นั้นจะเป็นวันที่เกิดการเคลื่อนย้ายครับไม่ใช่ราหูไม่ใช่ดาว แต่เป็นการเคลื่อนย้ายเงินทองของโลกครับ
ใช่
และสุดท้าย จะไปชี้ชะตากันที่สิ้นปีอีกทีหนึ่งซึ่งตอนนั้นทุกๆปีของประเทศไทย ดัชนีหุ้นจะเฟื่องฟูและหลังจากนั้นจะวึบ
ถูก
แต่มันจะมาเร็วมาช้าไม่มีใครรู้ชะตาได้รับมือกันไว้ดีๆ
ค่ะ ค่ะ